ออกมาหน้ายามมื้อเช้าครับพี่น้อง ยามหลี่ครับ แยงคือบ่ติงเนาะ โอ้ คือบ่คือให้หลังนี่ น้ำหน้าหลี่ก็บ่ไหลครับ บ่มีหยังพี่น้องหลังนี่ แปนไปลายเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ข้าวเริ่มอ้วนแล้วครับ เริ่มมานแล้วครับผม ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้ามะลิครับผม เริ่มตั้งท้อง เริ่มอ้วนแล้วครับ
ไปตั้งแต่ตี 2 พุ้น
อ๋อ
เฮ็ด 2 ปี วันพระ
ลงอยู่บ่นั่น
ลงอยู่
อ๋อ หลี่นั่นเด้
ปลาค่อสามสี่ตัว
ไปเบิ่งปลาค่อเพิ่นครับ
ปลาตะเพียนไปเฮ็ดได้เด้อเจ้า
ฮะ
มันถืกเบ็ดตาย นี่ดิ
โอ้โห อุ้ย ตัวใหญ่แท้ โอ้ พี่น้อง เพิ่นหมานอยู่ครับ ตะเพียนใหญ่ครับ ปลาค่อก็มีครับ พี่น้อง เพิ่นให้ปลาตะเพียนมาครับ เพิ่นมันติดเบ็ดเพิ่นว่าซั่น ไปเบิ่งทางนี่เฮาครับ
ไป เดี๋ยวไปตีชลประทานจะเข้าก่อน
ไป ออกก่อน หยังเนาะพี่น้อง โอ้ย งูเข้าอีกแล้วครับ งูเข้าอีกแล้ว โอ้ย ไปแหพี่น้อง เห็นบ่ ไปแหครับ เอาปลาก่อนครับ เอาปลาก่อนพี่น้อง ปลาค่อ จักโตเนาะ อุ้ย ปลาดุกก็มีพี่น้อง ปลาดุกก็มี ปลาดุก จักโต ปลาดุก ปลาดุก หนึ่ง สอง สามครับพี่น้อง คุณปลาค่อตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาปลาก่อนคราวเดียวครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ได้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ ปลาค่อสองโต ปลาดุกสามครับ ปลาตะเพียนน้องชายเพิ่นเอาให้อีกตัวหนึ่งครับ ไปครับพี่น้อง สรุปครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งบ่มีครับ ผมเฮ็ดไว้ทั้งเบิดสามทางครับผม ได้ส่ำนี่แหละครับ ปลาตะเพียนน้องชายให้ก็ตัวใหญ่เติบครับ ปลาดุกสาม ปลาค่อสองเหมือนเดิมครับผม ไปครับ เข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ